โอ้ยทุกคนเราเจอร้านเศรษฐีชาไทยเราสั่งเอาไว้จ้ะเราสั่งชาซึ่งเป็น signature นะฮะวางไว้ก่อนลูกจะถ่ายบรรยากาศก่อนนะฮะทุกคนจ้ะนี่ฮะนะฮะตรงนี้ตลาดรุ่งเจริญค่ะทุกคน นะฮะ มีน้องมาสั่งพอดีเลยมีลูกค้ามาตลอดเลยนะฮะนี่ฮะถนนเลียบคลองตรงนี้ตรงนั้นเป็นโลตัสจะเป็นบางขันนะฮะทุกคนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปก็ออกตลาดบางขันเลี้ยวขวาไปก็ธรรมกายทุกคนนี่คือชานมจ้ะชาไทยนะฮะมีทั้งชานมมีทั้งชาเขียวนี่ฮะลูกค้ามาทันทีเลยเหมือนกับมาเป็นดาราให้เราได้ถ่ายนะฮะตลาดรุ่งเจริญบงกช2ทุกคนบงกช2ก็คือจะเป็นซอยบงกช3 4 5 6 7 8 9 10ซึ่งจะเป็นหมู่บ้านไปเรื่อยๆมีวัดทับทิมแดงนะฮะแล้วก็ไปนู้นก็จะเป็นรังสิตนครนายกไงจะไปเส้นนครนายกดรีมเวิลด์นะฮะฟิวเจอร์ฝั่งนู้นแต่ถ้าออกฝั่งนี้ก็ไปบางขันแล้วก็เลี้ยวออกพหลโยธินนึกออกไหมพหลโยธินมกรุงเทพซึ่งตรงเนี้ยจะมีร้านคุณทองแกงปักใต้อร่อยมากตรงนี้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 ต้องไปนะฮะแกงใต้อร่อยมากแล้วก็เมื่อกี้เรากินแกงใต้มานะฮะอร่อยมากกินคุกกุ้งคุกกิ้งแกงเหลืองแล้วก็เรามาเจอร้านชาเศรษฐีชาไทยเราต้องบอกต่อจากทุกคนนี่ฮะ เข้ามานะฮะทุกคนบรรยากาศดีมากเย็นๆร้านจะเปิดนะฮะเปิดตอนเย็นๆฮะ นะฮะแต่จริงๆร้านเปิด 10 โมงแหละใครจะมาใช่ไหมร้อนก็ร้อนก็มาตอนเย็นๆกันนะทุกคนอันนี้มาจากกรุงเทพเลยนะฮะนี่คือแหมมาเป็นนางแบบให้เราด้วยเราถ่ายไปฝากให้คนดูจ้า เศรษฐีชาไทย พอดีเลยคนสวยนะฮะได้ถ่ายเลยไม่นั้นนะก็จะไม่มีคอนเทนต์คนสวยๆมายืนถ่ายแบบนี้มาสดๆไม่ได้นัดหมายกันเลยนะฮะมาจากที่ไหนคะ
อ๋อพอดีมาดูรถนะคะ
อยู่ตรงนี้อยู่แถวนี้เหรอคะ
เปล่าเปล่า จากชลบุรี
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ เนี่ยค่ะเมนูดูเมนูเศรษฐีชาไทยนี่เขามีหลายแฟรนไชส์หลายที่เลยเนาะแต่ที่นี่ตรงตลาดรุ่งเจริญตรงนี้เรียกบางขันไหมลูก บางขันไหมคะแถวเนี้ยรุ่งเจริญเขาเรียกบงกช2เนาะตรงเนี้ยซอยบงกช2ทะลุออกไปก็จะเป็นเส้นตรงไปนู้นบงกช3บงกช4บงกช5ไปทับทิมแดงวัดทับทิมแดงแล้วก็ไป รังสิตนครนายกดรีมเวิลด์เส้นนู้นได้เหมือนกันเส้นตรงนี้แต่ถ้าเกิดไปเส้นนอกนี้จะเป็นเส้นพหลโยธินนะฮะทุกคนนี่จะเมนู นะฮะ อุดหนุนชาเราก็เศรษฐีชาไทยอุดหนุนชาไทยอะทุกคนแต่ว่าหนูก็มีชานมไต้หวันด้วยใช่ไหมลูก มีเหมือนกันเนาะมีหมดเลยชานมไต้หวันลาเต้นมสดมีหมดแอปเปิลเขียวโซดาบลูฮาวายนะบลูโอเชียนอะไรมีหมดเลยเมนูนมก็มีเมนูชาเมนูกาแฟ มะนาวโซดาสารพัดเลยนะฮะนี่ฮะ ร้อนๆแบบนี้ต้องกินชาแบบนี้ฮะเศรษฐีชาไทยทุกคน นี่ฮะปั่นกันสดๆเลยทุกคนนะฮะ สดมาก คนขายน่ารักคนซื้อก็หน้าตาดีสวยดูสิทุกคน นะฮะ นี่เราชอบต้นมะพร้าวต้นนี้สังเกตตรงนี้ไหมมันเป็นอ้อยอ้อยอ้อยดำๆอย่างเงี้ยเนาะเรารู้สึกเหมือนกับแบบว่าเราอยู่ในชนบทแต่มันไม่ใช่ชนบทนะตรงนี้มันเป็นแบบตรงนี้เนี่ยเห็นตึกสูงๆนี่ไหมฮะก็จะเป็นมอธรรมศาสตร์แล้วอะทุกคน ออกไปเนี่ยก็เป็นมอธรรมศาสตร์เชียงรากน้อยทุกคน อย่าบอกนะว่ามันปิด ตัดไปแล้วกล้องตัดไปแล้วยังอ่ะทุกคน ยังไม่ตัดใช่ไหม เดี๋ยวลองพิสูจน์ในที่ร่มสิเพราะว่าเราอยู่ในที่แดด ตัดไปแล้วยัง ยังเนาะดีมากนึกว่าตัดไปแล้วจ้ะ นะฮะบางขันนะฮะธรรมกานี่คือเห็นไหมกำลังเจริญรุ่งเรืองนะฮะนี่โลตัสจ้ะทุกคนเห็นโลตัสไหม นี่จะมีไก่ตรงนี้ด้วยจ้าสวัสดีครับมีไก่มีส้มตำด้วยหรือเปล่าคุณแม่ เก็บแล้วนะฮะวันนี้เก็บไวนะฮะทุกคนนี่โลตัส ตรงไปก็บางขันเลี้ยวซ้ายทุกคน อากาศดีมากนะคุณแม่เนาะ คุณแม่ขายเก็บไวเหรอวันนี้
แม่เราขายเก็บทุกวันอย่างนี้
เก็บทุกวันเวลาแบบนี้เนาะอ๋อ
ไม่ได้ขายตอนค่ำ
อ๋อครับผม ตรงนี้บงกช2เนี่ยเซเว่นเห็นไหม ทุกคนต้นมะพร้าวนี่ก็สูงขึ้นนี่เนี่ยไปเก็บมะพร้าวกันไหมฮะ ทุกคน เนี่ย มะพร้าวลูกกำลังโตเลยนะเนี่ย ทุกคน นี่ฮะเศรษฐีชาไทย ทุกคน เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคนนะฮะชอบบรรยากาศทุกคนตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปก็คือบงกช2ไปตรงไปนู้นก็จะไปเจอเคียงน้ำรีสอร์ทเคียงน้ำรีสอร์ทนะฮะทุกคนเคียงน้ำรีสอร์ทตรงนั้นก็จะเดินไปหน่อยก็เป็นตลาดคลองหลวงขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ ไปครับนะฮะเนี่ยฮะ ไม่ไกลทะลุกันหมดทุกคน บางขันเห็นไหมฮะบางขันตรงนี้ก็เป็นตลาดคลองหลวงไปอย่างนี้ก็เป็นบงกชนะฮะเราจะเข้าบงกช2ตรงนี้ฮะทะลุกันหมดเลยทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ก็จะแบบตึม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 เห็นไหมตลาดรุ่งเจริญก็เปิดจนถึงค่ำเลยวันนี้เปิดตอนเย็นร้อนมากเลยเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนจ้ะ ตายแล้วเดี๋ยวเราไปกินที่โรงแรมเคียงน้ำรีสอร์ทนะฮะนี่จ้ะทุกคนดูน่าทานมากเลยอ่ะ นะฮะชาเขียวชานมแล้วก็ชาไต้หวันนะฮะทุกคนนี่ฮะ รสมากอะไรที่ดีๆเราจะบอกต่อช่องนี้จะเป็นช่องเล็กๆก็จริงแต่ก็เติบโตไปด้วยกันนะฮะงั้นใครที่ติดตามช่องนี้นะลองดูนะแต่ละวันเราจะมีคลิปอะไรมา